ไต้หวัน 4 วัน 3 คืนมีอะไรบ้าง ไม่ต้องดูไต้หวัน อันนี้หวานเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ย อร่อย อยู่เยอะมาก ทุกคนเอาเรื่อง คลิปนี้ไปกับครอบครัวนะคะ ก็คือจะชิลๆเลยทุกคน คือไม่ได้ไปต่างประเทศเลย ก็มาลองดูกันว่าจะรอดไหม ไม่รอด คือเราดูพยากรณ์อากาศมาแล้ว คือฝนตกช่ำคือไปแล้วมันอยากได้อากาศหนาวปะ แต่ก็ไปช่วงหน้าฝนโคตรจะเลิศ ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะคะ เรามาถึงเกตแล้ว เพราะว่าอะไรมากับแม่ก็ต้องแบบ มีความ panic มีความต้องไปถึงก่อนเวลาประมาณ1 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ และรอบนี้นะคะ เราไปกับทัวร์ค่ะ ไม่ได้ไปเอง เพราะว่าอะไร แม่อยากมาไต้หวัน ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าทำไมแม่ถึงอยากมาไต้หวันเหมือนกันนะ แต่ก็แบบ จะเดินทางแล้ว แล้วตอนนี้คือหน้าสดจ้ะ ฉันยังไม่แต่งหน้าเลย เพราะว่ามันเช้าอะ คือตอนนี้แบบเข้าใจไหมว่าเราต้องตื่นประมาณ 7:30อะ ฉันก็เลยคิดว่าแบบฉันขี้เกียจแต่งหน้าแล้วอะไรเงี้ย ก็ช่างมันก็ feel joy ๆปะ ตอนนี้หิวข้าวมากกว่า แต่ก็ไม่ได้หิวขนาดนั้น แต่ก็หิวอยู่ ไต้หวันเริ่มละเริ่มละไต้หวันเริ่มแล้วแค่ค่าอาหารก็600 บาทกูจะบ้า 604 บาท เอาเรื่อง แล้วตอนนี้ค่ะแต่งหน้าแล้วแต่งหน้าบนเครื่องด้วย ตอนแรกคิดอยู่ว่าแต่งดีไหมแต่สุดท้ายก็แบบแกชีวิตเรามันขาด dolly eye ไม่ได้ เพราะฉะนั้น dolly eye มาพลังเริ่มมา energy เริ่มมา โทษนะจะไม่มาได้ยังไง เพราะว่าฉันหลับไปประมาณ2 ชั่วโมง ก็จะมารอดูว่าพี่ไกด์จะพาเราไปไหน น่าจะพาไปกินข้าวเพราะตอนนี้ถ้าที่ไต้หวันก็1 ทุ่มที่ไทยก็6 โมงไต้หวันเร็วกว่าไทย1 ชั่วโมงค่ะทุกคน ตอนลงมาก็ตกใจว่า เอ๊ะทำไมแบบนาฬิกาเราเปลี่ยนอ๋อ เหมือนเราใช้เครือข่ายบ้านเขาอะ iPhone มันก็เปลี่ยนเวลาให้เลยฉันก็เลยเฮ้ย1 ทุ่มไวจังอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าหิวไหม ก็หิว ไต้หวันเริ่มละเริ่มละไต้หวันเริ่มแล้ว ก็มารอดูกันว่าอาหารไต้หวันเราจะกินได้ไหม feel อาหารจีนปะแก น่าจะไม่ได้กินหม่าล่าแล้วมั้ง อย่าเลย อย่ากินเลย กลัว panic หน้าม้าเปิด คือใครคิดที่มีหน้าม้าคือเปิด อากาศหนาวที่ฉันใฝ่ฝันที่ฝนไม่ตก อากาศต้องแบบนี้แหละ เข้ากับชุดเรา หน้าม้าไปหมดแล้ว
เหลือแต่หน้าเลย
<laughs> น่ารัก อยู่แล้ว และนี่ก็คือห้องนอนของเราถือว่าดีเลยทุกคนอยู่ได้แล้วแบบ มันโอเคอ่ะ ฉันเคยได้ยินมาว่าถ้าไปฮ่องกงเนี่ย ห้องมันจะเล็กมากๆ แล้วมันจะไม่ได้ feel นี้แล้วซึ่งห้องนี้คือสว่างมากคือแบบคือมันอยู่ได้เลยอ่ะ แล้วตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไปตลาดตอนกลางคืนกันจริงๆ บรรยากาศ เลิศ แล้วอากาศแบบมันไม่เชิงหนาวแต่มันแบบว่า feel เหมือนต่างจังหวัดตอนหน้าหนาวทุกคน เขาทำแบบสดๆไปเลยทุกคน ตอนนี้คือไม่มีคนและคนโล่ง คือค่าเงินเขาอะมันจะเหมือนค่าเงินเราเว้ยถ้า50 บาทก็เหมือน 50 บาทเรา มันก็จะเป็นไส้เผือกไส้อะไร เราสั่งอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้มาแบ่งกินกัน2คน ปั้นสดเลยอะถึงได้รอนานอยู่ โอ้อุ้ยเยอะอยู่นะ นี่เท่าไหร่นะที่มีทั้งหมด
ก็150 50
150 บาท2คน เฮ้ยร้อน เมื่อกี้จิกินรสชาติเผือกไปนะคะ แป้งมันหอมมากทุกคน แล้วก็เป็นไส้เผือกอ่อนๆ อร่อย ถ้าคนที่ชอบเผือก หรือคนแก่น่าจะชอบ ฉันถามว่าฉันชอบไหม ฉันก็ชอบ ฉันก็ชอบ อร่อยดี เอางี้ 50 บาทได้6ลูก ตกลูกก็10 บาท ลด อันนี้จะเป็นการสั่งชานมครั้งแรก ให้ ช่วยด้วย ชานมเขาเรียกว่าอะไรนะ
Milk tea
โอเค milk tea one piece. What the signature? โอเคดีดีเย่ ใช่แหละ ไปฮะ ชานมแก้วแรกที่ไต้หวัน หวานมาก หวานอ่ะ แต่ก็หอมอร่อยอยู่นะ อาจจะต้องลดหวานแต่อร่อย แต่ว่าก็หวานไปนิดนึงจริงๆแหละ ชากินหอมดีแต่ว่ากินชานมเวลานี้นอนตอนไหน มาค่ะอีกร้าน เป็นชานม อันนี้รสชาติเหมือนชานมสมัยก่อนเลยอ่ะ อันนี้เพิ่งเริ่มชานม วันแรกกินชานมไป2แก้ว มาดูกันว่าวันต่อไปจะกินกี่แก้ว ภารกิจไปไต้หวันกินชานม10แก้ว เริ่ม คือตะกี้มันแดงแบบน่ากลัวเลยอะดีที่แม่เอาอันนี้มา ที่แป้งมาปะไม่งั้นมันทำไม่ได้ใช่ฉันไม่ทำผมฉันตุยดีกว่า อันนี้อยู่ที่วัดมูอะไรสักอย่างซึ่ง ลืมแล้วแล้วหมอกลงแบบสวยมาก แล้วเขาบอกวิธีมูมาซึ่งฉันลืมหมดแล้ว รู้สึกว่ามูจีนอ่ะมันยากเว้ยคือมูอินเดียมันยังแบบโอเครอบเดียวเข้าใจพูดโอมเทพเจ้าเข้าใจคือแบบว่าด้วยความที่ความเชื่อจีนอ่ะมีหลายองค์เทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแต่ละองค์เทพเจ้าก็ไหว้ไม่เหมือนกันก็เลย โอเคต้องตั้งสมาธินิดนึงแค่ขึ้นไม่ได้พูดเลยแล้ว เดี๋ยวขอลองไปไหว้แบบตั้งใจก่อน ขอให้ได้ คือฉันสามารถมองสถาปัตยกรรมเขาได้เรื่อยๆเลยอะคือแบบสวยอะแกดูดิ แค่ตรงนี้มันก็แบบ สวยแล้วอะสวยมาก แล้วตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นจุดที่เขาอะโยนเหรียญกัน เขาจะโยนเหรียญกันตรงนี้ ซึ่งฉันมาโยนตรงนี้ เข้าละรอบหนึ่งอีกรอบไม่เข้า แปลว่าอะไร คือเอาตรงปะคือด้วยความที่แบบอยู่อีสานอะมันไม่ค่อยได้เห็นหมอกพอมาเห็นหมอกมันก็ดีใจนะเว้ยมันแบบเฮ้ยเราได้สัมผัสอากาศหนาวแล้ว ว้าย โอ้โห หมอกจางๆแล้วควัน อยากให้ทุกคนมาเห็นนะข้าง คือมันสวยมาก นี่แหละไต้หวันชีเสิร์ฟและชีเสิร์ฟชีอะไร ฉันบอกเลยว่าวัดนี้ฉันให้ฉันชอบอลังดี แต่ว่ามีเวลาแป๊บเดียวในการเดินอะรู้สึกว่ามันแบบอยากชมอะไรอีกเยอะที่วัดนี้ แกดูดิ แค่นี้ก็อลังแล้วปะคิดดูนะว่าขนาดหมอกลงสวยขนาดนี้ ถ้าฟ้าเปิดจะขนาดไหน หรือเราเป็นคนที่แบบทำบุญเกี่ยวกับจีนไม่ขึ้นจริงๆวะเพราะว่าฟ้าไม่เปิด ก็ขอวาร์ปมาที่ตลาดที่ famous ที่สุดนะคะ ของไต้หวันแล้วตอนนี้คืออากาศดีมากแบบอากาศน่าเดินสุดๆ เดี๋ยวดูอู้ตอนนี้ 15 องศาค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากแล้วลมเย็นๆมันแบบเย็นกำลังดีอะ ทุกคนอันนี้คือ 110 บาท ว่ารู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าถ้าจะมาไต้หวันอะ first jobber มาก็โอเค มากับเพื่อนมาแบบ feel feel joy ๆ มาลองเริ่มเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกอย่างที่บอก อันนี้คือชานมที่ไกด์พามากินนะคะ ไม่รู้ว่าอร่อยไหม แต่คือฉันบอกแหละ ถ้ามาไต้หวันก็ต้องกินชานมปะ ชานมแก้วแรกในวันที่2 แป๊บนึงมันขอคิดนานก่อน คือชานมไต้หวันหนึ่งเลย หอม อร่อย แต่เราอะยังไม่ได้กินข้าวเลย มากินชานมแล้วโคตรจะเลิศ อันนี้หวานเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้อะแต่ว่าอันเนี้ยเอาอร่อยกว่าสองร้านเมื่อวานที่กิน ทุกคนคือจะบอกว่าเราเดินหาถังขยะนานมาก มันจะอยู่สุดซอยเลยนะคะ และอย่างที่บอกว่าที่ทิ้งขยะมันมีเฉพาะจุดแค่ตรงนี้เท่านั้น ตรงนี้เราเดินไกลมาก แล้วก็ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีแบบที่ให้นั่งกินอยู่ ถ้าอยากแบบซื้อมาแล้วนั่งกินก็ได้ ตอนนี้ผมยุ่งมาก ไปกันต่อ และนี่ก็คือผลประกอบการของเรา ว้าวจีก็หาที่นั่งมากินนะคะทุกคน คือส่วนตัวเป็นพื้นฐานอยู่แล้วที่แบบไม่ชอบเดินกิน <laughs> ถึงแม้จะเป็นสตรีทฟู้ดก็ตาม มาค่ะทาโกยากิว้า ไม่เหมือนที่ไทยนะ แป้งเขาอะมันจะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของมัน อร่อย อันนี้อร่อย อันนี้เป็นเนื้อนะคะ ฉันว่าฉันน่าจะไม่ชอบอาหารไต้หวันเพราะว่ากลิ่นเครื่องเทศเขาอะแต่รู้สึกว่ารสที่สั่งมามันคือรสพริกไทยดำกับเกลือนะ เครื่องเทศไต้หวันนะงงอยู่อึบเอ้ยอึบเอ้ยเอ้ยอึบโอ้ยคำใหญ่แน่ ทุกคนคำใหญ่มากเป็ดห่อแป้ง แป้งห่อเป็ด อธิบายไม่ถูก มันเหมือนมีแอลกอฮอล์ด้วยเว้ยหรือเปล่าวะ เหมือนกินไวน์แดง แป้งเขาอร่อยนะ แล้วก็เป็ดเขาก็อร่อย แต่ฉันไม่ชอบน้ำซอสเขาจริงๆ มันแปลกๆนิดนึง เป็ดนุ่มเหมือนเป็ด MK เลย โดยรวมฉันชอบเนื้อแล้วกัน อยากจะชิมน้ำกินน้ำกัน 70 บาทนะคะอันนี้ เฮ้ย อร่อย งง ตอนแรกงงๆ แต่ก็อร่อยกินได้ มันจะแบบ เป็นน้ำส้มที่มีกลิ่นหอมชาด้วยมั้ง มะลิเหรอ ยากจังทุกคน อันนี้นะคะ ทุกคน อร่อยอร่อย อันนี้ให้ผ่านจริง แต่ขอตัวไปกินต่อก่อนแหละ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ตึกไทเป อุ้ยสูงมาก ขอวาร์ปมาอีกวันเลยละกัน วาร์ปบ่อยเพราะว่าแบบมันไม่มีจังหวะที่จะถ่ายได้เลยทุกคนต้องแบบถ้าฟุตตัดไปมาคือขอโทษด้วยนะคะ คือทุกคนจะบอกว่าเราอยู่ที่ไทเปใช่ปะตึกส่วนใหญ่ตั้งแต่มาที่เนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นแบบโทนน้ำตาล โทนครีมเต็มไปหมด คือชีคุมโทนปี 2025 เกิน เหมือนรู้เลยว่าสีน้ำตาลกำลังเป็นเทรนด์ในปีนี้ ซึ่งออฟฟิศวันนี้เราเป็นน้ำตาลค่ะ คือที่นี่มันดูสะอาดมากเลยอะทุกคน สะอาดแล้วลมเย็น โคตรน่าเดิน ตอนนี้ฝนตกนะคะ แต่ว่าเราก็มาถึงแล้วที่ตลาดตะเลิดตะแหลดที่เป็นของกินทุกคน คืออาจจะถ่ายมาได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าอย่างที่เห็นฝนตกแล้วมันยมมาสำหรับฉัน ยมมาก จะบ้า ร้านโคตรน่าเดินอะถ้าไม่ติดว่าฝนตกนะ เฟิร์นทุกคน ไอ้บ้าคนเยอะมาก คนเยอะมาก นี่คือบะหมี่อาจงอะไรนะ องอาง
บะหมี่อาจง
มันเหมือนกับเพาะปลาจริงด้วย มันแบบนัวแต่มันหอมนะ แล้วก็นัวๆ เส้นมันเล็กๆอ่ะ เส้นเล็กมากแบบ ไม่ต้องเคี้ยวก็ได้ คือกลืนได้เลย แต่อร่อยแต่อร่อย มาไต้หวันก็ต้องลองสักครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คือโดนัทที่บอกว่าอร่อยมากๆนะคะ จะทุลักทุเลหน่อยนะตอนกิน ก็อร่อยนะ แต่ก็ไม่ถึงกับต้องต่อคิวนานขนาดนี้ feel แป้งปาท่องโก๋อะ
ตอนนี้ต่อเออนี่ ตอนนี้ของ
คิวเยอะมากทุกคนนะมึงนะ ร้านอยู่นี่แดงๆ ตอนนี้คิวอยู่นู่น บ้า ลาแล้วไต้หวันทุกคน เราได้ที่นั่งที่ติดหน้าต่างพอดีก็อาจจะเห็นวิวไหมไม่รู้แต่ก็จะพยายามเก็บมาให้นะคะ ก็ถ้ามีไปเที่ยวอีกนะคะจีก็จะพยายามเก็บบรรยากาศแล้วก็เก็บฟุตมาฝาก และถ้าใครชอบคลิปท่องเที่ยวนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากมีอะไรให้ปรับปรุงก็บอกกันได้เพราะว่ามันคือคลิปแรก มีบ้างแหละข้อผิดพลาดหวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะฝากด้วยค่ะบ๊ายบาย